สวัสดีเด็กๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนวิทยาศาสตร์ครูก้อย ห้องเรียนที่ไม่ใช่แค่ห้องเรียนธรรมดา แต่เป็นประตูวิเศษที่จะพาเราออกเดินทางไปในโลกของความลึกลับ น่าตื่นเต้น และเต็มไปด้วยสิ่งที่เรายังไม่เคยรู้มาก่อน และในห้องเรียนนี้ ทุกคนคือนักสำรวจตัวน้อยที่จะได้ใช้สมองและหัวใจไปพร้อมกัน เด็กๆ พร้อมหรือยังคะ วันนี้คุณครูมีเรื่องราวสนุกๆ จะมาเล่าให้ฟังกันนะคะ เป็นเรื่องของเด็กหญิงคนหนึ่งชื่อว่าน้องใบบัว น้องใบบัวเป็นเด็กที่รักธรรมชาติมาก วันหนึ่งเธอได้พบกับป่ามหัศจรรย์ เรามาลองเปิดใจให้กว้าง แล้วติดตามการผจญภัยของน้องใบบัวกันเลยค่ะ ในเช้าวันเสาร์แสนสดใส น้องใบบัว ตื่นขึ้นมาและรู้สึกว่าอยากผจญภัยในวันนี้
วันนี้อากาศดีจัง อยากออกไปผจญภัยแล้ว
ขณะที่เดินเล่นหลังบ้าน ใบบัวก็พบกับทางเดินประหลาดเรืองแสงที่เธอไม่เคยเห็นมาก่อน เธอตัดสินใจเดินเข้าไป แล้วก็พบกับป่ามหัศจรรย์
นี่เธอระวังด้วย อย่าเหยียบมอสของฉันนะ
ใบบัวตกใจ เพราะกระรอกตัวเล็กพูดได้
ในป่านี้ทุกสิ่งมีชีวิตพูดได้ หากเจ้ารักธรรมชาติ
เจ้ากระรอกพาใบบัวไปพบพี่ช้างใจดี และนกฮูกนักวิชาการ ทั้งหมดต้อนรับใบบัวเข้าสู่ป่ามหัศจรรย์ นกฮูกพาใบบัวมาเรียนรู้เรื่องสิ่งมีชีวิต
เจ้ารู้ไหมว่าในป่านี้แบ่งสิ่งมีชีวิตได้อย่างไรบ้าง
สิ่งมีชีวิตแบ่งออกเป็นพืชและสัตว์ใช่ไหมคะ พืชอยู่กับที่สร้างอาหารเองได้ ส่วนสัตว์เคลื่อนไหวได้ กินสิ่งอื่นเป็นอาหาร
ใช่แล้ว และยังมีอีกนะ นักวิทยาศาสตร์จัดกลุ่มสิ่งมีชีวิตเป็น3กลุ่มใหญ่ๆ คือกลุ่มพืช กลุ่มสัตว์ และกลุ่มที่ไม่ใช่พืชและสัตว์ กลุ่มพืชเป็นสิ่งมีชีวิตที่สามารถสร้างอาหารได้เอง สามารถเคลื่อนไหวได้ แต่เคลื่อนที่ด้วยตนเองไม่ได้ เช่น ต้นมะม่วง กุหลาบต้นหญ้า ต้นทานตะวันยังไงล่ะ กลุ่มสัตว์เป็นสิ่งมีชีวิตที่ไม่สามารถสร้างอาหารได้เอง สามารถเคลื่อนไหวร่างกายได้ และเคลื่อนที่ได้ เช่น ลิง ช้าง ยีราฟ นก ปลาดาว และกลุ่มสุดท้าย กลุ่มที่ไม่ใช่พืชและสัตว์ เป็นสิ่งมีชีวิตที่ไม่สามารถสร้างอาหารเองได้ สามารถเคลื่อนไหวร่างกายได้ และเคลื่อนที่ได้ แต่บางชนิดไม่สามารถเคลื่อนที่ได้ เช่น ราขนมปัง เห็ดจุลินทรีย์ แบคทีเรีย
อ๋อ เป็นอย่างนี้นี่เอง ใบบัวเข้าใจแล้วค่ะ
ดีมาก ดีมากเจ้าเข้าใจเรื่องความหลากหลายของสิ่งมีชีวิตแล้ว ต่อไปเจ้าก็เป็นนักสำรวจแห่งป่านี้
พระอาทิตย์เริ่มลับขอบฟ้า ใบบัวต้องกลับบ้าน ใบบัวโบกมือลาสัตว์ทุกตัว พร้อมกับบอกว่า
หนูจะเล่าเรื่องราวของวันนี้และความรู้ที่ได้รับให้เพื่อนๆได้รู้จักนะคะ
เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ การผจญภัยในป่ามหัศจรรย์ของใบบัว เด็กๆ พอจะตอบครูได้ไหมคะว่า สิ่งมีชีวิตจำแนกได้อย่างไรบ้าง เรามาทบทวนกันนะคะ สิ่งมีชีวิตจำแนกออกเป็น 3 กลุ่มได้แก่ กลุ่มพืช กลุ่มสัตว์ และกลุ่มที่ไม่ใช่พืชและสัตว์ กลุ่มพืช เป็นกลุ่มที่สร้างอาหารเองได้ เคลื่อนที่ไม่ได้ มีการเจริญเติบโต มีการหายใจ สืบพันธุ์ได้ เคลื่อนที่ไม่ได้ และมีคลอโรฟิลล์สร้างอาหารได้ กลุ่มสัตว์เป็นกลุ่มที่สร้างอาหารเองไม่ได้ เคลื่อนที่ได้ มีการเจริญเติบโต มีการหายใจ สืบพันธุ์ได้ เคลื่อนที่ได้ และกินสิ่งมีชีวิตอื่น กลุ่มที่ไม่ใช่พืช ไม่ใช่สัตว์ แบ่งออกเป็น 2 กลุ่ม คือ กลุ่มที่สร้างอาหารเองไม่ได้ เคลื่อนที่ไม่ได้ เช่น เห็ดรา กลุ่มที่สร้างอาหารเองได้ เคลื่อนที่ได้ เช่น แบคทีเรีย เด็กๆ คะ เรามาลองเล่นเกมกันดูค่ะ